สมมติเราดูในโลกออนไลน์
ครับ
ก็จะมีการ digital footprint กันทั้งหลายเนี่ย
อืม
ค่ะ
ว่าสิ่งที่เคยหาเสียงกันมา ชาวเน็ตเขาแหกขุดกันแล้ว ตอนโพสต์หาเสียงเพื่อไทยเนี่ยก่อนเลือกตั้งเนี่ยชูว่าเอาละถ้าคุณ16ปีขึ้นไปอายุ16ปีขึ้นไปเราจะแจกคนละ
อืม
10,000 บาทบ้านคนมี5คน
อืม
ก็แจก
ฮะ
50,000 นะครับผู้สื่อข่าวเขาก็บอกเลยว่าจากกระแสระบุว่าโครงการแจกเงินดิจิตอล
อืม
10,000 บาทของรัฐบาลเศรษฐาทวีสินเนี่ย
ค่ะ
จะมีการเพิ่มเงื่อนไข
ใช่ค่ะ
เข้ามาไม่ว่าจะเป็น1เงินเดือน
ค่ะ
อืม
อืม
คนที่จะรับ 10,000 บาทเงินเดือนจะต้องไม่เกิน
25,000
25,000
อืม
แล้วมีอะไรอีก
มีเงินฝาก
เงินเก็บ
นี่
เงินเก็บเงิน
มาฮะ
มีเงินฝาก
ฝาก
ไม่เกิน 100,000 บาท
ครับ
อืม
นะฮะแล้วก็ตัดกลุ่มเงินเดือนไอ้ที่คือคนที่หมดสิทธิ์ถูกต้องไหมฮะ
อ่ะ
ฮะ
ใช่ค่ะคือจริงๆเงื่อนไขที่ออกมาก่อนหน้านี้คือคุยกันว่าเอ๊ะเงื่อนไขคนที่จะได้มีอะไรบ้างแต่วันนี้ที่ออกมาคือเงื่อนไขคนที่จะถูกตัดสิทธิ์
ตัดสิทธิ์
ก็คือกลุ่มคนเหล่านี้นะคะ
โอ้โห
43 ล้านคนที่มีเงินเดือนเกิน 25,000 บาทและหรือมีเงินฝากเกิน
ครับ
100,000 บาทคุณอดได้ค่ะ
ทีมงานอดได้หมดเลยเนาะ
อืม
ค่ะ49 ล้านคนที่มีเงินเดือนเกิน 50,000 บาทและหรือมีเงินฝากเกิน 500,000 บาทคุณอดได้ค่ะ
มันเหลือได้ป่ะคุณมันต้องเหลือสิ ใช่ไหม หมายความว่าจาก56ล้านคนเหลือ49ล้านคนใช่ไหม
อืม
เออ
เออ
เหลือผู้เอาง่ายๆอธิบายให้ฟังอย่างนี้
ใช่ไหม
คือตอนแรกเลยเนี่ยเราต้องใช้เงินกันทั้งหมด
ต้องเหลือ
560,000 ล้านบาทถูกต้องไหมฮะ
ใช่ครับ
อืม
วันนี้เขาก็จะตัดค่อยๆตัดทอนออกมา
อืม
ค่ะ
จาก56ล้านคน ตัดกลุ่มคนที่มีเงินเดือนเกิน 25,000 ก่อน
อืม
25,000 เนี่ย
หรือว่ามีเงินฝากเกิน
16
100,000 บาท
ถูก
4
ถ้าเขาใช้เกณฑ์ถ้าอันนี้คือแนวทางก่อน
ก็จะเหลือ 43 ล้าน
อ๋อ 13
ไม่ใช่กฎนะฮะเนี่ยฟังอธิบายให้ฟังอย่างนี้ว่า
ครับ อืม
อันนี้คือแนวทางก่อน ก็คือว่าถ้าสมมติตัดกลุ่มเงินเดือน 25,000 บาทออกไป
อ่า
ค่ะ
คือคนที่มีเงินเดือน 25,000 บาทออกไปเนี่ยตัดออกไปปุ๊บก็จะเหลืออยู่43ล้าน
ค่ะ
ถูกต้องไหมฮะ
ครับ อืม
จาก56ล้านก็จะเหลือ43ล้าน ขนาดเดียวกันถ้าสมมติไปตัดกลุ่มเงินเดือนคนที่มี 50,000 บาทมีเงินฝากเกิน 500,000 บาทขึ้นไป นั่นก็คืออีกกลุ่มหนึ่งที่อาจจะไม่ได้ 10,000 บาท
ถูกต้อง
ถ้าตัดเงื่อนไขที่2จะเหลือคนได้49ล้าน
ถูก อ่ะ
อือฮึ
ก็จะตกอยู่ที่ประมาณ 490,000 ล้านบาท
ค่ะ
อืม
แต่ถ้าสมมติเอาคนแจกเฉพาะกลุ่มที่มีรายได้น้อย
ครับ
ก็คือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่รัฐบาลชุดก่อนเขาทำกันอะ
ซึ่งมี Data อยู่แล้วด้วย
อ่า
ใช่ค่ะ
มี Data อยู่แล้วด้วยก็คือคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือเมื่อก่อนเราเรียกว่าบัตรคนจนถูกต้องไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ถูกต้อง
บัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยถ้าสมมติตัดออกไป15ตัดออกไปเนี่ยมันจะเหลืออยู่ 15-16 ล้านคน
ใช่ค่ะก็จะ
อืม
ก็จะอยู่
ใช้งบ
แสนกว่าล้าน
อืม
คือเอาง่ายๆวันนี้คือคำถามที่เขาเกิดขึ้นมาว่าไอ้ 560,000 ล้านบาท
อืม
มันใช้ไปแล้วคุ้มหรือเปล่า
อื
อืม
งบบัญชีการเงินการคลังระเบียบการใช้การเงินการคลังบางทีแจกไปปุ๊บติดคุกหรือเปล่า
ม อือฮึ
อ่าใช่หรือ
คนที่ทำนโยบายเนี่ยติดคุกหรือเปล่า
ครับ
อืม
หรือแม้กระทั่ง มันจะไปซ้ำรอยจำนำข้าวหรือเปล่า
อืม
วันนี้คุณเศรษฐาเขาอนุว่าเขาให้คณะที่ประชุมดิจิทัลเขาว่ายังไงกันบ้าง
คือคุณเศรษฐาก็บอกนะคะว่าเห็นแล้วล่ะไอ้หลักเกณฑ์3อันเนี้ยที่มีคนเขาตั้งกระทู้ถามกันนะผมเห็นแล้วผมก็รับฟังข้อคิดเห็นนะแต่ยังไม่อยากพูดให้เกิดเป็นประเด็นใช่ยังไม่อยากพูดให้เกิดเป็นประเด็นแตกย่อยเล็กๆอะไร
ยังไม่สรุป
เพราะว่าไม่อยากจะไล่ตอบว่าข้อ1ยังไงข้อ2ยังไงข้อ3ยังไงอยากให้มันมีคำตอบทั้งหมดให้ครบถ้วนก่อน
ครับ
แล้วค่อยตอบทีเดียวเพราะไม่อยากให้เกิดความสับสนแต่ยืนยันว่ามีการพูดคุยกันอยู่ตลอดเวลาแล้วก็จะมีการพูดคุยกับเลขาธิการคณะกรรมการสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติแล้วก็หลายๆภาคส่วนด้วยอยากจะให้คอยนิดหนึ่ง
อืม อื ม
การตอบคำถามเรื่องเหล่านี้มันต้องพูดในองค์รวมจะได้รู้ถึงความต้องการจริงๆส่วนวิธีที่ออกมาเนี่ยถามว่าคณะรัฐมนตรีจะคุยกันคณะกรรมการจะคุยกันแล้วตัดสินกันเองเลยไหมหรือจะมีการถามความคิดเห็นประชาชนด้วยนายกบอกว่าก็ต้องถามประชาชนอยู่แล้วการลงพื้นที่แต่ละครั้งเนี่ยผมก็สอบถามอยู่แล้วผมก็ลงพื้นที่อย่างต่อเนื่อง
ยัง
ครับ
ส่วนเรื่องเป้าหมายที่ว่ามีการลดลงมาอาจจะลดคนลดกลุ่มเป้าหมายอะไรเนี่ยถามว่าจะตอบสังคมยังไงคุณเศรษฐาว่าไงคะ
อืม
เห็นไหม ยังไม่ได้ตอบเลยด้วยซ้ำว่าจะลดอะไรยังไงคุณก็ถามแล้ว
อืม
ผมไม่ได้บอกเลยว่าผมจะลดยังไม่ได้บอกเลยว่าจะไม่ให้
อืม
และสรุปให้หรือไม่ให้
อืม
ยังตอบไม่ได้
นั่นไงนะฮะ
เขาก็เอาถ้าเอาพาดหัวเขาบอกว่านายกแทงกั๊ก
เอา
<laughs> เขา
อืม
อย่างนี้ดีกว่า
บอกแบบนี้
ครับ
คนที่ต้องตอนนี้คนที่จะต้องคอยตอบคำถามไม่ใช่นายกรัฐมนตรี
ฮะ
ค่ะ
ถูกต้องไหมฮะ
ครับ
แต่วันนี้เนี่ยเอาของนายกให้จบก่อนนายกยังเกี่ยวกับ
อันนี้ประเด็นเรื่องของเงินดิจิทัลค่ะ
ของเงินดิจิตอล 10,000 บาท
ใช่ส่วนอีกเรื่องนึงที่มีการถามนายกก็คือเรื่องความคืบหน้าในการช่วยเหลือแรงงานไทยในอิสราเอลค่ะ
อือฮึ
ก็รู้ว่ามี
ผู้เสียชีวิต
แรงงานผู้เสียชีวิตเพิ่มอีก2รายส่วนเรื่องของตัวประกันตอนนี้ยังคงเจรจากับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอยู่
ครับ อืม
นะ
นะฮะ
ท่านผู้ชมครับขณะเดียวกันคนที่มานั่งตอบคำถามเกี่ยวกับ 10,000 บาทเพราะ 10,000 บาทเนี่ยมันคือของพวกเรา
ค่ะก็เขาบอกได้ทุกคนตอนแรกนะ
อืม
ตอนแรกบอกถ้าคุณ
ใช่ไง
เขาใช้คำว่าได้ทุกคน
อายุมากกว่า 16 ได้ทุกคน
นโยบายหาเสียง
แต่ตอนหาเสียงปุ๊บแล้วมันมาบวกลบคูณหารดูเงินเงินในบัญชี
อืม
งบประมาณการเงินการคลังระเบียบวินัยการใช้เงิน
อ๋อเขาบอกว่าอะไรนะเงื่อนไขที่เกิดขึ้นเพราะว่าพอมันเป็นหลายพรรคร่วมกันนโยบายก็ต้องแบ่งกันแต่งบเป็นงบกลางงบเดียวก็เลยต้องจัดสรร
อืม
แต่เรา
ใช่ไหม
อืม
สังเกตทุกพรรคเงียบหมดนะ
ฮะ
ไม่มีใครออกมาพูดเลยนะคะ
ไม่มีใครออกมาพูดอะไรเลยไม่มีการแสดงความคิดเห็นอะไร
จริง
อย่างเงี้ยระหว่างสมมุตินะคะ
เลยนะ
เงินจาก10,000เนี่ยอะลดจำนวนลงสมมติเหลือ5,000ได้ทุกคนกับ10,000แต่ให้เฉพาะบางคนไม่ว่าไหนดี
อืม
ฉันว่าเอาตัวฉันเองนะ
อ่ะ
ฮะ
มันควรจะเสมอภาค
ใช่
เนาะ
ถูกต้อง
แล้วก็มันควรจะเสมอภาคถ้าสมมติเอาตัวฉันเองนะ
อะฮะ
อืม
อืม
เพราะว่ามันก็คือว่า เอาคนจนก็จ่ายภาษีคนรวยก็จ่ายภาษีแต่มันจะต้องมีคนเขาว่าไง
ถูก ใช่
ให้จับฉลากเอา
ให้จับฉลากเอาอะฮะ
ไม่ต้องถึงขั้นจับฉลาก
อันนี้คือประชดประชันแหละ
อืมปุ๊บปั๊บแล้วชิงโชค
ไม่หรือเป็นอย่างนี้ได้ไหมแม่สมมติว่าก็ประกาศแหละคือจะแจกทุกคนฮะแต่จาก 10,000เหลือ5,000
5,000 เนาะ อืม อืม
แต่สำหรับคนที่ไม่เอาก็ไปลงทะเบียนเอาว่าไม่เอา
ใช่แล้วก็
แต่ก็ต้องให้สิทธิพิเศษนะ
เออ
อืม
สมมติเราไม่รับ 10,000 บาทสมมติไม่รับ 10,000 บาทปุ๊บอาจจะเอามาเป็นลดหย่อนภาษีคุณได้
เออ
อา
อ่ะอย่างเงี้ยฉันโอเค
ครับ
ถูกต้องป่ะ
อาใช่
คุณก็ต้องดูอย่างอื่นซึ่งมันจะทำได้หรือเปล่า
อืม
หรือมันจะต้องเป็น
อืม
e-คูปองที่แบบว่าโอเคเราไม่รับนะ 10,000 บาทสมมติพวกเราไม่รับ10
อืม
คนหรือไม่มีสิทธิ์ได้รับ10
ครับ
คนแต่คุณจะต้องได้อะไร privilege กว่าคนที่แบบว่า
อืม
ที่ได้ไป
ไปรับถูกต้องป่ะล่ะอ่ะเช่น
ถูกต้องอือฮึ
วันนี้คุณอาจจะได้รับส่วนลดในการภาษีโรงเรือน
อา
คุณอาจจะได้รับลดส่วนลดไม่รู้นะอันนี้คิดเอง
แลกกันแบบนั้น
แลกกันรู้สึกว่าถ้าได้ปุ๊บเราไม่เสียผลประโยชน์ไง
มันจะได้เสมอภาค เพราะในที่สุดพวกเราก็ต้องเสียภาษีกันอยู่แล้ว
อาถูก
ถูกต้องป่ะเป็นหลักหมื่นหลักอะไรอะไรอย่างเงี้ยถูกต้องไหมล่ะ
ใช่ อือฮึถูก
เพราะฉะนั้นอ่ะคนที่ไม่ได้ปุ๊บก็ต้องเสียภาษีหรือคุณอาจจะมีส่วนลดภาษีให้ไหม
อือฮึ อืม
อุ้ยส่วนลดภาษีฟังแล้วดูไกลเกินเอื้อมมากเลยอะพี่มด
ส่วนลดค่าไฟล่ะ
อาพอเป็นไปได้
มันก็ไม่ได้หรอกมันอยู่คนละหน่วยงาน
อา
จริง
ทั้งหมดแต่ไม่รู้มันจะต้องมีอะไรที่
ทดแทนชดเชย
ทดแทน
ถูก
ถูกต้องป่ะ
แต่ถ้าเขาบอกว่าก็คุณเลือกไม่รับเอง
อะฮะ
ถ้าคนที่ลงทะเบียนไม่รับ
ถ้าสมมติมันไม่มีคนเลือกไม่รับหรอก
อืม
อืม
น้อยคน
อือฮึ
ทุกคนเธอถ้าแจกคนละพันน่ะ
อืม
เรายังอยากได้เลย
อาใช่
อืม
แต่นี่หลักหมื่นนะเว้ย
อือฮึ
อืม
หลักหมื่นเราเพิ่มอีก 3-4 หมื่นเราซื้อ iPhone ได้นะเว้ย
อะฮะแต่ถ้าต
อืม
ถูกป่ะ
ามนโยบายแล้วถ้ากระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยต้องแจกทุกคนนะจะได้ใช้ทุกคนหมด
น้ำ
แต่
อืม
ระเบียบการคลังการเงินมันก็ไม่ได้สามารถแจกได้ทุกคนเขาก็ว่าอย่างนั้น
อืมครับ
คือวันนี้จากเอาง่ายๆว่าจาก4 กิโลเมตรเนี่ย ตอนนี้
เป็นอำเภอ
มันอาจจะเป็นอำเภอแล้วด้วยซ้ำไป
ครับ
แล้วก็กลุ่มเป้าหมายตอนนี้ก็ยังหาข้อสรุปไม่ได้
อืม
คือเขาถึงบอกว่าไอ้3ข้อที่บอกว่ากูตัดกลุ่มผู้ที่มีเงินเดือน
อือฮึ
25,000 หรือเงินในบัญชี 100,000 บาทออกเหลือ43ล้านคนตัดกลุ่มผู้ที่มีเงินเดือน
อา
50,000 บาทมีเงินในบัญชีตั้งแต่ 500,000 บาทออกไปเนี่ยก็จะเหลือ49ล้านคน
ครับ
อืม
ให้สิทธิ์เฉพาะผู้ยากไร้ถ้าผู้ยากไร้จริงๆแล้วในประเทศไทยอ่ะที่เขาทำการสำรวจออกมาตาม
เออ
600,000กว่าคน
Data อันเดิมนะ
อืม
มันก็อยู่ที่ 15-16 ล้านคน
อ่า
อืม
ถูกต้องไหมล่ะ
ครับ
โดยทั้งหมดอ่ะ นั่นเป็นการคิดเฉยๆนะคะ
อืม
อืม
อันนี้ต้องคุยกันยาวนิดนึง
ใช่
นี่ไงไปเก็บภาษีจากคนที่
แต่ใจเย็นก่อนนะ
อะฮะ
คุณแจกงี้
ใจเย็นก่อนนะ
นี่
อืม
3แนวทางเนี่ยเขายังไม่ใช่บอกว่าใช่นะ
ยังไม่ได้เคาะยังไม่ได้เคาะ
เขายัง
อะฮะ
ไม่ใช่บอกว่า3 แนวทาง
เป็นการเสนอแนวทางเฉย
เป็นการเสนอแนวทางคือเอาง่ายๆนะวิชาการทุกคนเนี่ย
ๆอะฮะ
นี่คือจากคณะอนุกรรมการดิจิทัลวอลเล็ต
ค่ะ
นะฮะเมื่อวันที่25ตุลาคมเนี่ยอันนี้เป็นแค่แนวทางนะลูก
ที่คุยกันเฉยๆว่า
ครับ อืม
ถูก
อ่ะจะ
หรือเราอาจจะเป็น
จะไปยังไง
อย่างไร
อย่างนี้
กันดีอะไรอย่างงี้
แต่เขาก็บอกว่าก็เขาจะเสนอให้นายกเคาะไงแม่
แต่พี่คิดว่าน่าจะเป็นข้อ2
อืม อืม
ข้อสอง
คือเริ่มที่50,000
50,000
คือถ้าเป็นข้อ2
อา
นี่ไงมีคนบอกว่าถ้าเกิดนับจากเกณฑ์เงินฝากเดี๋ยวก็แห่กันไปถอนเงินในธนาคารหมดแล้วก็บอกว่ากูจนแล้วค่ะ
เนี่ย
เขามี Data ค่ะ
อืม statement ย้อนหลังเงี้ย
แต่คือ หลายคนก็คุยกันว่า
เขามี Data ย้อนหลัง 6 เดือน7 เดือนค่ะ
อือฮึ
ข้อ2น่าจะเป็นทางสายกลางที่ดีที่สุด
ถูก
ถูก
เพราะว่าอย่างน้อยมันจะได้แบบอ่ะ
สมน้ำสมเนื้อเนาะ
เด็กจบใหม่คนวัยทำงานคนแบบอ่ะชนชั้นกลางอ่ะจะอยู่ที่ตรงนี้กัน
เออ ใช่ ถูกต้อง
ถูกไหม
เยอะ
ใช่เพราะว่ารู้สึก50,000เนี่ยเราเริ่มรู้สึกได้แล้วว่าโอเคเริ่มบริหารเงินได้เริ่มมีเงินกงเงินเก็บแล้วก็น่าจะพอแบบช่วยเหลือตัวเองได้
แต่ 50,000หมายว่าแต่ถ้าบางคนเขาไม่ ได้มีเงินเป็นเดือนละแม่เขาเป็นเงินแบบ
ก็อันนั้นพวกที่ไม่มีเงินเดือนอ่ะน่าจะได้
น่าจะต้องดูเงินฝาก
ไม่ดูฝาก
เขาดูเงินฝาก
อืม
ก็คือเกณฑ์เงินเดือนเงินฝากถูกปะ
ใช่
เพราะอะไรไงเราจ่ายภาษีแต่พี่ว่าถ้าสมมติเอาไม่มันก็ไม่เสมอภาคอยู่ดีแหละแต่เอาให้ดีวันนี้ 25,000 รัฐบาลฮะค่าน้ำค่าไฟค่าเช่าห้องค่าเดินทาง
โอ้เกินแล้ว
อืม
มันหมดแล้ว
ใช่
ยังไม่รวมค่ากิน
อือฮึ
ก็ต้องบอกว่าวันหนึ่งค่ากินเนี่ยอ่ะ3 มื้อเรากินเหมือนคนปกติเนี่ยมันยังไม่ต้องไปกินน้ำหวานไม่ต้องไปกินน้ำแดงไม่ต้องไปกินไอติมเนี่ย
อะฮะ
3 มื้อก็ 300ถูกต้องป่ะ
อืม ใช่
30 วันก็ 9,000นะแม่อ่ะ
อา
สมมุติทุกวันนี้คนไม่มีบ้านอยู่ล่ะเด็ก
5,000 อ่ะบวกไป 5,000
ตกงานมาใหม่ๆอย่างต่ำ 4,000 4,000 3,000
อ่ะ
อืม
4,000 ก็เท่าไหร่ล่ะ
หมื่นกว่าแล้ว
13,000ละ
13,000ละ
อืม
ค่าเดินทาง
ค่าเดินทาง
อืม
ค่าเดินทางก็ตกวันละ 100
ตกวันละ100 อะวันละ100 3,000
ก็ 3,000
อะฮะ
3,000เป็นเท่าไหร่ละเหลือเงิน
16,000
16,000
เท่าไหร่
เหลือ 4,000
16,000 เหลือ 9,000 บาท
เออเหลือ 9,000
ค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ค่าอินเทอร์เน็ต
ค่าโทรศัพท์ 1,000
ดู Netflix ซะหน่อย
อะฮะ
ค่าไฟ2,000ค่ะถ้าอยู่หอ
1,000 กว่าบาทอ่ะ
อืม
ไฟน้ำตกเดือนละ 3,000 อ่ะ
อืม
per head
อา
19,000 19,000
per head
19,000
ละ
19,000แล้วถูกต้องไหม
อา
ค่า entertain ส่วน
ใช่
ค่าเดินทาง
ตัวแล้วแม่
ใครเดินทางไปแล้ว อือฮึ
ค่าเดินทางไปแล้วเมื่อกี้
เดินทางไปแล้วเหรอคะ
อะฮะ
เดินทางไปแล้วอ่ะ 19,000
19,000
ค่าประกันสังคมอีก750 บาท
750 บาท 20,000
อืม
อันนี้คิดให้ดูเล่นๆ
อะฮะ อืม
25,000 บาท Netflix ก็400แล้ว
อืมโอ้โฮเหลือ4,000กว่าบาท อะฮะ
ค่าโทรศัพท์อีกล่ะค่าเน็ตอีกล่ะ
ซักผ้า ซักผ้าอีกอะ
พันกว่าบาทอะ
ค่า แล้วค่าซื้อแปรงสีฟันยาสีฟันอะไรอีกอ่ะ
อันนี้ยังไม่รวมถึงค่า
นี่รวมค่าข้าวประจำวันยัง
ไม่อันนี้ไม่รวมถึงค่าที่ต้องส่งให้แม่ให้พ่ออีกนะแม่
เออ
เออ
ใช่
เพราะไอ้ 25,000 พี่ว่า ยังไงทั้งคนกรุงเทพมันไม่พอใช้หรอก
ไม่พอนะคุณผู้ฟังบอกว่าตอนนี้ไส้แห้งมานานนะครับตอนนี้น้ำบานแล้วค่ะอืมเรียบร้อย
เนาะเราดูความเห็น
นะฮะ
มีคนบอกอย่างนี้ด้วยค่ะบอกว่า
ว่า
ก็นโยบายนี้มันคือกระตุ้นเศรษฐกิจคนไม่เอาก็ถือว่าสละสิทธิ์ไม่ควรได้อย่างอื่นตอบแทนเพราะเขาตั้งใจออกมาเพื่อให้กระตุ้นคือใช้จ่าย
อืม อาถูกต้องใช่
อ๋ออ่ะเขาก็พูดเขาถูกนะ
ใช่นะฮะ
แต่ปรากฏว่าที่คนก็ไปโพสต์นะฮะชาวเน็ตเนี่ยก็เอาไงล่าสุดเนี่ยชาวเน็ตก็แห่ไปแชร์โพสต์จากเพจพรรคเพื่อไทยเนี่ย
นี่
อืม
เป็นการภาพนโยบายหาเสียงที่โพสต์ไว้ในช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมา
ค่ะ
อือฮึ
ก่อนที่เราจะมีการเลือกตั้งเนี่ยนะฮะ
อืม
ว่าใครที่จะได้รับเงิน 10,000 บาทบ้างคนไทยทุกคนที่มีอายุ 16 ปีขึ้นไป
อืม
ซึ่งเป็นช่วงวัยทำงานตามกฎหมายสำหรับประชาชนที่มีสวัสดิการอื่นๆเช่นคนพิการคนชราก
อืม
ครับ
็ได้รับเต็มจำนวนไม่หักลด
อืม
อืม
นะฮะ ก็แต่ล่าสุดของล่าสุดวันนี้เมื่อ3 ชั่วโมงที่แล้วอันนี้คือของเพื่อไทยนะฮะ
ค่ะ
คุณเศรษฐาทวีสินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังออกมายืนยันว่าขนาดนี้ ขอบอกก่อนไอ้เมื่อกี้ที่เราคิดขึ้นไปอ่ะคือเราคิดกันเอง
อ่า
คือแค่ข้อเสนอ
อืม
อืม
ใช่
ยังไม่มีการปรับรายละเอียดในโครงการแล้วก็อย่างเดียวกันคือนายกบอกขอรอความชัดเจนก่อนเราจะแจ้งให้ทราบเพื่อป้องกันความสับสนของประชาชนณขณะนี้
ใช่
อืม
เริ่มสับสนแต่คนเริ่มหวั่นๆละไม่ได้แน่เลย
อ่าใช่นะฮะ
อืม คือเหมือนคุณเศรษฐาเวลาถูกคำถามมาเวลาจะตอบอะไรทีไม่ว่าเวทีไหนก็ตามค่ะเขาก็จะย้ำบอกว่าขอทราบข้อมูลให้รอบและให้ครบก่อน
อืม
แล้วตอบทีเดียวเพื่อป้องกันความสับสนอันเนี้ยทุกประเด็นเลยเขาก็จะตอบแบบนี้
อย่าเพิ่งด่วนสรุป ครับ
เอาอย่างนี้เดี๋ยวไปเถียงกันต่อใน
อืม
Newsroom ของไทยรัฐออนไลน์
อ๋อไทยออนไลน์ของ
อ่า
วันนี้เขาจะทำประเด็นคนรวยมีสิทธิ์ไหมคะ
วันนี้ เนี่ยมีคนถามอยู่
อ้าวเอาแล้ว
คนถามอยู่
คนรวยมีสิทธิ์ไหมคะ
เออมีงานให้ทำ
อ่ะงั้น
วันนี้
นี่ไง
ไหมคะ
ฮะ
คนรวยมีสิทธิ์ไหมคะคนจนไม่มีสิทธิ์แล้วตอนนี้
คนจนมีสิทธิ์สิ